สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเอ่อเราพูดกันตลอดในเรื่องของ เอ่อการ รณรงค์รักโลกร้อนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อการใช้ ทรัพยากรธรรมชาติในการรีไซเคิลอะไรต่างๆตรงนี้ครับ แล้วก็อาจารย์มอง ว่าการใช้ โซลาร์เซลล์ในประเทศไทย จะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้ไหมครับ
คือ คือในตัวของทรัพยากรที่เรามีอยู่ในประเทศเนี่ย ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยังมีขนาดเล็กนะ เพราะฉะนั้นการที่จะขยายพื้นที่ในการทำโซลาร์ฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปสู่โน่นน่ะไปหลังคากับลอยน้ำกับ ขยายเป็นระบบ microgrid คำว่า microgrid คือหมายความว่าในในตำบลในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยจะต้องมีการไฟฟ้าของตัวเอง นั่นคืออย่างที่บอกไปก็คือการที่จะทำให้เกิด สองหมื่น เมกะวัตต์ให้เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาสัก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเราต้องมีการไฟฟ้าชุมชน เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าชุมชนเนี่ยจะต้องไม่ขึ้น อยู่กับการไฟฟ้าหรือกระทรวงใดแต่ต้องขึ้นอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าลมแดดไบโอแมสไบโอแก๊สต่างๆเนี่ยซึ่งเป็น renew เนี่ยมันเป็นศักยภาพของของพื้นที่ชุมชนนั้นๆเป็นทรัพยากรของเขา ที่เขาสมควรจะมีสิทธิ์ได้ใช้ได้สร้างแล้วก็ได้ใช้ไฟฟ้าในชุมชนเขาเพราะฉะนั้นแน่นอนฮะในตัวของโซล่า มันเป็นประเด็นหลักคือโซล่าเซลล์เนี่ยติดตั้งง่ายที่สุดในบรรดาโรงไฟฟ้าทั้งหมด ในตอนนี้นะแต่ว่านั่นแหละจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีตัวของ Energy Storage ก็คือมีตัวของลิเธียมหรือว่าไฮโดรเจนในตอนนี้ที่มันเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นได้ว่าในอนาคตเนี่ยการไฟฟ้าจากฟอสซิลเนี่ย มันจะเป็นแค่ backup แต่ไฟฟ้าหลักอะไรมันจะมาจากลมและแดด เป็นหลักเลยเป็นหลักเลยนั่นคือหมายว่าในอนาคตโลกในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยลมและแดดจะเป็นตัว number one ของพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือนและทั้งหลายในโลกนี้
ท่าน
ไม่ไม่ไม่มีใครชนะเขาได้
ครับครับท่านครับอ่าแล้ว ช่วงนี้เราพูดถึงในส่วนของแบบการใช้พลังงานการใช้พลังงานสะอาดการรีไซเคิลหรือว่าชีวิตออร์แกนิก อ่า แล้วก็เป็น solution lifestyle ต่างๆตรงนี้ท่านคิดว่าการใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะตอบโจทย์ในส่วนของชีวิตออร์แกนิกหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันอย่างไรครับ
ก็คนจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าห่างไกลจากเมืองใหญ่มากขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในตอนนี้ สิ่งที่เราเคยคิดว่าหนึ่งหนึ่งไร่ หนึ่งไร่ต่อหนึ่งอะไรต่อหนึ่งชุมชนต่อหนึ่งบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไปอยู่ในไกลปืนเที่ยงในพื้นที่ที่ off grid ไกลๆเนี่ยเราไม่มีไฟฟ้าใช้ เราไม่มีไฟฟ้าเราก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เราไม่มีไฟฟ้าเราก็ไม่มีน้ำที่จะสูบมารดน้ำมากินน้ำละ แต่ตอนนี้ไอ้ไอ้สิ่งนี้แหละมันเป็นตัวที่จะเปลี่ยนยุคของคนเลยนะ พื้นที่ที่มันห่างไกลพื้นที่ที่เราเคยไปซื้อพื้นที่ไว้ในต่างจังหวัดในชุมชนที่ห่างไกลสายส่ง เมื่อมีโซลาร์เซลล์เมื่อมีกังหันลมขนาดเล็กเมื่อมีแบตเตอรี่ คนมันไม่ต้องลากสายเข้าไปเป็นกิโลกิโล คือถนนเนี่ยสร้างได้แต่ไฟฟ้ากับประปากับน้ำเนี่ยไปถึงยากมาก นะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยมีรถออฟโรดมีพื้นรถมีอะไรต่างๆเข้าไปถึงพื้นที่เขาได้นะแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่ไม่มีไฟฟ้าเขาเขาไปไม่เขาเขาไม่อยู่แต่นี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ ที่สัมผัสมาเลยที่สมาคมสัมผัสมาคือประชาชนเริ่มมีงาน ที่มีความสุขเกิดขึ้นก็คือไปสร้างตัวของรีสอร์ทตัวเองไปสร้างบ้านพักตากอากาศตัวเองที่มันอยู่ในชุมชนที่มันมีสิ่งแวดล้อมที่ดีพอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็ไม่อยากจะอยู่ในเมืองใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ยคือตัวตอบเลย ตัวตอบเลยแล้ว cost มัน down ลงมาเป็นสิบเท่าเมื่อเปรียบเทียบเมื่อสิบปีที่แล้ววัตต์ละแปดสิบเดี๋ยวนี้วัตต์เหลือสิบบาท อย่างเงี้ยในตัวแผงอะนะเพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์ตรงนี้มนุษย์จะเปลี่ยนไปขับรถไฟฟ้าไปเติมยานยนต์ไฟฟ้าที่บ้านตัวเองในชนบทไปพักผ่อนไปอะไรต่างๆมันจะเกิด community แล้วตัวของ charging มันก็เป็น wind กับโซล่าหมดเลย
อ๋อครับ
ฮะ
ท่านครับและท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายแล้วครับท่าน อยากให้ท่านฝาก งานของ อ่าอยากให้ท่านฝาก งาน Sunday Solar Supply ในวันนี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและรณรงค์ให้ ใช้พลังงานสะอาดและรักสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันถึงยุคของพลังงานสะอาดแล้วนะฮะเนื่องจากว่าพลังงานสะอาดเนี่ยมันมีราคาที่ถูกกว่าราคาของฟอสซิลแล้ว นะครับในกำลังการติดตั้งเดียวกันนะ นั่นคือหมายความว่าเป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนแล้วล่ะ ที่ทุกคนเนี่ยจะเข้าถึงตัวของพลังงานสะอาดแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในการเปิดตัวของ อี ดับเบิลยู Solar ครั้งนี้นะครับผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะได้โอกาสเข้าถึงตัวของพลังงานแสงอาทิตย์ในราคาที่ถูกแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในฐานะที่อาจารย์เป็นอาจารย์ก็อยากจะเน้นในเรื่องของคุณภาพกับความปลอดภัย ความปลอดภัยอุปกรณ์ติดตั้งแล้วก็ตัวของชิ้นส่วนต่างๆที่ใช้ในการติดตั้งขอให้ใช้ชิ้นส่วนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่ประเทศไทยได้กำหนดไว้เพื่อป้องกันในการที่จะเกิดความเสียหายจากการที่ติดตั้งผิดพลาดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเรื่องของไฟเรื่องของไฟช็อตอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเมื่อไหร่เราใช้อุปกรณ์มาตรฐานอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเราก็จะไม่มีปัญหาตัวนี้ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนในจุดนี้ครับ